ตอนนี้เรามารอรับไก่นะคะ
รอมาชาติหนึ่งแล้ว
มารอรับไก่มาซึ่งจะมากับรถทัวร์นะคะ มารอตั้งแต่บ่าย 3ตอนนี้5 โมงเย็นแล้วยังไม่มาเลยนะคะทุกคน
รอนานมาก
รถทัวร์อะไรมันช้าขนาดนี้
รถทัวร์ เลทตลอด
รถทัวร์จะวิ่งช้า
รถส่งไก่มันนัดเวลาเป๊ะออกมาเนี่ย
เฮ้ย ไหน เด็กๆมารอกันหมดเลย
รถทัวร์เนี่ยโห
อีกคนนึงง่วงไปแล้วอีกคนคึก
รอเสียเวลามาก
อ๋อตอนนี้รถส่งไก่เอ้ยรถส่งไก่รถทัวร์มาแล้วนะคะ เรารอรับไก่อยู่นะคะ ว้าว โคตรนอนเลย มาแล้ว นะคะ ได้ไหมคะ ใช่ไหม ใช่อยู่นะ รถไฟ เป็นไงบ้างรอประมาณกี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงอะแม่งไม่โอเคเลยอะ
2 ชั่วโมงอะ เซ็งเลยตอนนี้มารอรับไก่ตัวเดียว2 ชั่วโมงนะคะ
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียไปเลย
ตอนนี้นะครับพี่เอฟมาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่นะครับ รับพันไก่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะเอาไก่ออกเนี่ยพอเรามาถึงบ้านเสร็จแล้วนะครับเอาไก่ออกจากรถแล้วนะฮะเอาไก่อยู่ในกล่องนะครับออกมาวางข้างนอกไว้สัก5-10 นาทีนะครับให้เขาปรับสภาพเนาะแล้วค่อยเอาออกนะครับผมส่วนใหญ่แล้วไก่นะครับทุกสายพันธุ์นะครับ เขาปรับสภาพได้เร็วนะครับผมเขาค่อนข้างที่จะเร็วต่อบรรยากาศรอบข้างเนาะปรับสภาพสักพักนึงนะครับ5-10 นาทีแล้วเราก็จะเอาออกนะครับเพื่อลด นะครับการช็อกอากาศนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าร้อนเนาะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยมาถึงแล้วก็ควรจะเอาน้ำอุทัยทิพย์นะครับผสมน้ำให้เขากินนะฮะเพื่อที่จะให้ลดความร้อนจากร่างกายได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาออกมาแล้วเนาะ